โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนในโครงการสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 177 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวยุพเรศพระไวย ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางปณิดาแก้วหอม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพมาตรฐาน มีทักษะชีวิตที่ดี ยึดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐาน บริหารธรรมาภิบาล สานงานพระราชดำริ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ นำพาพลังชุมชน จากการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในแต่ละปี พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีปัญหาครอบครัว พ่อแม่หย่าร้าง หรือต้องไปทำงานใช้แรงงานในต่างจังหวัด เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญอย่างรวดเร็ว มีช่องทางในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งในด้านดีและด้านไม่ดีที่หลากหลายช่องทาง อีกทั้งในปลายปีพุทธศักราช 2562 เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนต้องทำการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดภาวะการเรียนรู้ถดถอย นักเรียนมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม และปรับตัวไม่ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับปัจจุบัน สุดท้ายส่งผลให้นักเรียนมีความเสี่ยงทางด้าน 1. วิชาการ นักเรียนไม่มีการพัฒนาทักษะที่จำเป็นตามศักยภาพของวัยตนเอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนลดลงอย่างมาก ขาดการมีความคิดสร้างสรรค์ มีวิจารณญาณการแก้ปัญหา 2. ด้านพัฒนาการ นักเรียนขาดพัฒนาการทางด้านร่างกาย เนื่องด้วยเวลาที่นักเรียนเล่นสื่อสังคมออนไลน์ ไม่มีการขยับร่างกาย ทำให้ไม่มีการพัฒนากล้ามเนื้อ นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงที่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือสูงกว่าเกณฑ์ 3. อารมณ์และสังคม นักเรียนไม่มีการสื่อสารที่ดีระหว่างเพื่อน ครู ผู้ปกครอง รู้เท่าไม่ทันสื่อเทคโนโลยี ขาดทักษะชีวิตและอาชีพ ทำให้ปรับตัวไม่ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน
จากปัญหาดังกล่าวทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จิ๋วแต่แจ๋วด้วยทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเสริมสร้างพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด 2. เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ที่มีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนอย่างยั่งยืน และ 3. เพื่อให้บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนได้ศึกษาเอกสารแนวคิด หลักการสังเคราะห์ และสร้างนวัตกรรมทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ขึ้นเป็นนวัตกรรมและดำเนินการโดยใช้กระบวนการ Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC และวิเคราะห์ข้อมูลตามหลัก SWOT Analysis จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค และชื่อของนวัตกรรม มีความสอดคล้องกับชื่อของโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์นำมาใช้ในการขับเคลื่อนการทำงาน และการใช้นวัตกรรมการบริหารให้ประสบความสำเร็จ โดยยึดกระบวนการทำงานตามวงจรคุณภาพ PDCA และครูทุกคนได้มีส่วนร่วมในการวางแผน จุดเด่น นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วด้วยทับทิม M กำลัง 8 โมเดล 1. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันจากคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่าย 2. นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จิ๋วแต่แจ๋วด้วยทับทิม M กำลัง 8 โมเดล เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างง่ายดาย และสามารถลงมือปฏิบัติได้จริงกับทุกกิจกรรมโครงการของโรงเรียน มัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ 3. ทำให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดการเรียนการสอน Smart Teacher ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC กิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียน กิจกรรม Lesson Study และการนิเทศการจัดการเรียนการสอน 4. ผู้เรียนสามารถนำความรู้ สามารถนำทักษะ และประสบการณ์มาเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์ผลงาน สามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ มีกระบวนการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น มีการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ จนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับต่างๆ มากมาย 5. ชุมชนเกิดความศรัทธาและความไว้วางใจในสถานศึกษา
รางวัลระดับนานาชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการ Mega Robotics Challenge 20 and 22 ผู้รับรางวัล นายสุทธิพัฒน์ สิงหาบุตร และนายจักรพัฒน์ซ่อนจันทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการ World Fighting Vision Robot World Robot Games Thailand Championship 20 and 22 ผู้รับรางวัล นายศักดิ์ชัยสุขล้วน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Rescue Robot Challenger POP 32 Award World Robot Game Thailand Championship 20 and 22 ผู้รับรางวัล นางสาวพิยดายงยืน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รายการ Mega Robotics Challenge 20 and 23 International Open Innovation for Thailand Industrial ผู้รับรางวัล นายธนกรหอมหวน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 รายการ Mega Robotics Challenge 20 and 23 International Open Innovation for Thailand Industrial ผู้รับรางวัล เด็กหญิงกัญญารัตน์ ลุ้นบุตรดี และนายศักดิ์ชัยสุขล้วน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 รายการ Programmable Line Tracing Junior in the WRG Thailand Championship 20 and 23 ผู้รับรางวัล เด็กชายรามวิสิทธิ์บุญมาก นักเรียนทีม TPA ทับทิมสยาม ได้รับรางวัลลำดับที่ 4 จากการแข่งขันทั้งหมด 27 ประเทศ รายการ RoboCup Asia Pacific 20 and 23 พยองชาง ณ ประเทศเกาหลีใต้ รางวัลระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง รายการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นายศักดิ์ชัยสุขล้วน นายประพันธ์ทรัพย์เสริม และนายจักรพัฒน์ซ่อนจันทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์สสท ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประเภท การแข่งขันหุ่นยนต์สสท สพฐ ยุวชน ครั้งที่ 23 เกมการแข่งขัน Robo Soccer ผู้รับรางวัล นายศักดิ์ชัยสุขล้วน และนายประพันธ์ทรัพย์เสริม รางวัลระดับเหรียญทองแดง รายการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กหญิงลดาวัลย์ศรีวงศ์ เด็กหญิงพิยดายงยืน และเด็กหญิงกัญญารัตน์ลุ้นบุตรดี รางวัลระดับเหรียญทองแดง รายการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กชายอมรินทร์พรหมเท้า เด็กชายอนุสรณ์บุญนาค และเด็กชายกฤษดาจิตสะอาด รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ รายการการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กหญิงลดาวัลย์ศรีวงศ์ เด็กหญิงพิยดายงยืน และเด็กหญิงกัญญารัตน์ลุ้นบุตรดา รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ รายการการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นายศักดิ์ชัยสุขล้วน นายประพันธ์ทรัพย์เสริม และนายรัฐภูมิทองเต็ม รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ รายการการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กชายอนุสรณ์บุญนาค เด็กชายกฤษดาจิตสะอาด และเด็กชายอมรินทร์พรหมเท้า รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นายอภิรักษ์ยาดี นายบุลากรภูเงิน และนายจักรพัฒน์ซ่อนจันทร์ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กหญิงสุพิชาใจสอนนา เด็กหญิงพิมลวรรณ เอี่ยมสะอาด และเด็กหญิงสาวิกายงยืน รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการตอบปัญหาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล เด็กหญิงพัชราทองหล่อ และเด็กหญิงแพรวรุ่งยุดำ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 รายการการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นางสาวปนัดดาทองมา นางสาวธนัญญายุดำ และนางสาวเพชราพรศรีเจริญ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 รายการการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพม.สุรินทร์ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นางสาวสุนิสาเพ็งพิษ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 รายการการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพม.สุรินทร์ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผู้รับรางวัล นางสาวชุติมารู้รักษา และนางสาวพกามาศเอิบสุข รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์เกษตรระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2566 งานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 10 ผู้รับรางวัล นางสาวพิยดายงยืน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันหุ่นยนต์เกษตรระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2566 งานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 10 ผู้รับรางวัล นายจักรพัฒน์ซ่อนจันทร์ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน จากการขับเคลื่อนด้วยการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว ด้วยทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ชุมชนและภาคีเครือข่าย ได้มีส่วนร่วมกันในการพัฒนาการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาผู้เรียน ทำให้เป้าหมายในการปรับกระบวนทัศน์ใหม่ทางการศึกษาให้กับนักเรียน ประสบความสำเร็จตามที่ชุมชนคาดหวัง นอกจากนี้ชุมชนเกิดความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมเพื่อให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป